สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast
กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคที่หลายคนคงเคยรู้สึก นั่นคือ I always lose track of time when I play video games. แปลว่า ฉันมักจะลืมเวลาเสมอเมื่อเล่นวิดีโอเกม คำศัพท์หลัก 1. Lose track of time ความหมาย ลืมเวลา ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปแล้ว ตัวอย่าง I lose track of time when I'm reading a good book. แปลว่า ฉันมักจะลืมเวลาเสมอเมื่อได้อ่านหนังสือดีๆ 2. Video games ความหมาย วิดีโอเกม รวมถึงเกมคอมพิวเตอร์และเกมคอนโซล ตัวอย่าง Video games are becoming more realistic every year. แปลว่า วิดีโอเกมมีความสมจริงมากขึ้นทุกปี
สถานการณ์ที่ใช้ประโยคนี้ 1. เมื่อพูดกับเพื่อน ตัวอย่างเช่น Sorry, I'm late. I lose track of time when I play video games. แปลว่า ขอโทษที่มาสาย ฉันเล่นวิดีโอเกมเพลินจนลืมเวลาเลย 2. เมื่ออธิบายนิสัยตัวเอง ตัวอย่างเช่น I always lose track of time when I'm doing something I enjoy. แปลว่า ฉันมักจะลืมเวลาเสมอ เมื่อทำสิ่งที่ฉันชอบ 3. เมื่อให้คำแนะนำ ตัวอย่างเช่น Set an alarm so you don't lose track of time. แปลว่า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้จะได้ไม่ลืมเวลา 4. เมื่อทำงานอดิเรก ตัวอย่างเช่น I always lose track of time when I'm drawing. แปลว่า ฉันวาดรูปเพลินจนลืมเวลาเลย
เรื่องเล่าที่น่าสนใจ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันได้คุยกับเพื่อนชาวอเมริกัน เรื่องนิสัยการเล่นเกม เธอเล่าว่า Last weekend, I decided to play just one quick game before bed. But you know what happened? I completely lost track of time. When I finally looked at the clock, it was already 3 a.m. I had to drag myself to bed because I had work the next morning. แปลว่า สุดสัปดาห์ที่แล้ว ฉันตัดสินใจจะเล่นเกมสั้นๆ แค่เกมเดียวก่อนนอน แต่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันลืมเวลาไปเลย ในที่สุด พอฉันมองนาฬิกา ก็ตี 3แล้ว ฉันต้องลากตัวเองไปนอน เพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันต้องไปทำงาน
เคล็ดลับการจำ จำคำว่า lose track ได้ง่ายๆ ด้วยการคิดถึงรางรถไฟ หรือ track เมื่อเราหลุดออกจากรางรถไฟ เราก็หลงทาง เหมือนกับเมื่อเราลืมเวลา เราก็หลุดออกจากรางของเวลาไปนั่นเอง
สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้วลี lose track of time ที่มีประโยชน์มากในชีวิตประจำวัน อย่าลืมฝึกใช้ประโยคเหล่านี้ในชีวิตประจำวันนะคะ หากชอบเนื้อหาในตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม Podcast ฝึกอังกฤษทุกวัน See you next time and don't lose track of your English learning journey. แล้วเจอกันตอนหน้า อย่าละเลยการเรียนภาษาอังกฤษของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ